หวัดดีครับ วัยรุ่นทำทรงทั้งหลาย <laughs> วัยรุ่นทำทรงเพครับ ควาญช้างมือสมัครเล่นเพ มาปั้นอยู่แค่นี้ทั้งเพครับ แต่มีใจรักครับ ก็เรียกวัยรุ่นทำทรงครับ วัยรุ่นทำทรง วันหนึ่งสองรอบสามรอบพอแล้ว ช้างก็ไม่เหนื่อย คนก็ไม่ต้องเจ็บหัวแรง ช้างมาก ภาระก็มากครับ ปัญหาก็มาก พอช้างมากเข้า ผมมาหมดแล้ว เอ้ย ช้างมากปั๊บ ควาญก็มากครับ ปัญหาก็คือควาญครับ เมามั่ง อีทุบกันมั่ง ชิงแขกกันมั่งครับ โอ้ ไม่หาย ไม่หายครับ <laughs> ควาญมือสมัครเล่นเพครับ มาฝึกมาปั้นเอาแค่นี้ทั้งเพ ไม่เชื่อฟังก็บ้องหูไปบ้าง ท้ายทอยบ้าง เคกหัวบ้างครับ นะครับ ถ้าคนมันที่เอาวิชา มันก็ต้องทนครับ นะครับ เพราะว่าสมองไม่เหมือนกันแต่ละคนครับ
Bro, it's working okay? Huh?
ไม่ว่างช้างสวยครับ
Okay, let's go, let's play.
ก็ แขกน้อยแต่ว่า คุณภาพก็ ไม่ได้น้อยกว่าไปกว่าใครครับนะครับ เพราะคนนี้ก็แขก walk in ครับ ก็ อย่างที่กล่าวไว้นะครับว่า ทำเล อันดับหนึ่งกับการทำธุรกิจครับนะครับถ้ามองถึงด้านธุรกิจก็คือทำเลอันดับหนึ่งครับแล้วก็เราก็อยู่ในทำเลทองครับอันนี้ก็แค่ walk in ครับแค่จอนขับรถมาเองครับ6 คนครับ6 คนครับ ก็หัวละ1,500ครับ ATV ครับ หนังช้าง30 นาทีครับ ก็โปรแกรมนี้ก็ ถ้าคิดเป็นเงินก็ 9,000 ครับนะครับ คลิปนี้ก็ 9,000 ครับนะครับ เพราะฉะนั้นการทำโปรแกรมนะครับผมก็พยายามสรรหาโปรแกรมที่ว่ามาช่วยดึงมาช่วยแชร์ให้ช้างเหนื่อย น้อยลงครับ จากที่ว่า ช้างเดินวันละ10 รอบนะครับก็ ลดย่อนให้เดินวันละ5 รอบแล้วก็ ทำโปรแกรมอื่นมาแชร์นะครับ มาแชร์เพื่อให้ช้าง เหนื่อยน้อยลงครับ ไปแล้วครับ นี่ก็ปล่อยแล้วครับพัง ATM ครับ ปล่อยกินต้นกล้วยแล้วครับ เนี่ยความสบายอกสบายใจมันอยู่ ที่เราครับว่าเราจะ กำหนดมันยังไงครับนะครับ ถ้ากำหนดมองแต่เงินมองแต่ธุรกิจนะครับ ผมลองมาแล้วครับมันไม่มีความสุขครับ นะครับไม่จบครับนะครับ มากเรื่องมากความครับมากคนครับนะครับ ไม่เชื่อลองดูได้ครับ ทุกธุรกิจครับ ปางช้างครับยากมีช้างเป็น10-20 เชือกครับ มีครับ มีจนได้ครับสร้างด้วยตัวของเราเองครับแต่ว่านั่นนะครับพอมีมาถึงกับโอ้โห นอนไม่หลับกลางคืนครับ จางรถจางคาด ข้าวส่วนก็บางครับกวานเมาตีกันบ้างครับ ช้างหลุดไปทำกันบ้างครับว่าโอ้มานั่งทบทวนพิจารณาดู มันไม่ง่ายงานนี้ครับก็เลยถอยครับ ถอยไปถอย <laughs> ถอยให้ไวครับนะครับ เอาไม่อยู่ครับ บางทีปุ๊บ ทิ้งช้างครับควานนี่ครับ ใครต้องเลี้ยงครับเราล้าบาระครับ มายิง มาจากหมู่บ้านเดียวกันครับมาห้าวคนแบบนี้ครับไม่พอใจสักคนเดียวครับชวนกันรวมหัวกันครับออกครับ ถุมช้าง5-6 เชือกครับวันเดียวภาระครับ ต้องรับผิดชอบคือโชคดีที่ว่า ผมพอแล้วก็ญาติพี่น้อง หลักๆครับนะครับหลักๆคือพอกับผมเลี้ยงช้างเป็นครับนะครับถ้าเลี้ยงช้างไม่เป็นคือปัญหาครับเพราะฉะนั้น ไม่ง่ายครับช้างคือไม่ง่ายครับนะครับ ใครมีช้างเยอะนี่คือผมยอมรับครับ ยอมรับ ในฐานะที่ว่าคุณเลี้ยงช้างได้ดี พอจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเลี้ยง เพื่อให้คนอื่นได้ยกย่องว่าคุณมีช้างเยอะแต่ว่าช้างทรมานที่ใต้วันใต้คืนตายแล้วก็ฟังไปไม่คิดถึง เวรกรรมสัตว์ที่ว่าเรารักเราชอบนะครับ สัตว์กูบ้านกูเมืองนะครับ แต่บอกแล้วว่าถ้ามีช้างเยอะแล้วก็ คิดว่ากว่าหนึ่งคนช้างหนึ่งเชือกแล้วก็มันเพียงพอครับ ผมจะบอกให้ครับมันไม่เพียงพอครับมันไม่เพียงพอ นะครับ ช้างสมัยนี้ถึงจะซื้อค่ายไปก็จริงครับแต่ว่าก็เสื้อประวัติกับมันโลกโซเชียลออนไลน์ครับมันรู้กันหมดกับช้างตัวนี้ใส่ไม่ดีก็ขายไม่ออกหรอกครับนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้มันไม่ง่ายแล้วครับมันไม่ง่ายแล้ววงการช้างนี้นะครับ วันห้าเชือกออกเชือกครับนะครับช้างมีแก พอใจครับตอนนี้ครับไม่ว่างมีช้างเยอะแล้วครับ นะครับ ไม่ว่างช้างเยอะนี่คือยอมแล้วครับนะครับ ก็เก็บ เฉพาะที่ว่า หัวแก้วสั่งหัวแก้วหัวแว่นครับ ล้วนๆครับนะครับเก็บคุณภาพล้วนๆมีนิดมีน้อยค่ายครับนะครับนิด เดียวนิดน้อยก็ค่ายครับนะครับ ไม่เอาไว้ครับนะครับแล้วก็พยายามจะลดปริมาณคนครับไม่ใช่ลดปริมาณช้างครับจริงๆสาเหตุของการลดปริมาณช้างก็คือต้องการลดปริมาณคนครับนะครับปริมาณควานครับนะครับ ในเมื่อต้องการลดปริมาณควานก็จำเป็นต้องลดปริมาณช้างพอลดปริมาณช้าง ทางออกก็คือต้องค่ายครับนะครับ ค่าย ให้กับคนที่รักช้างมากกว่าเราดูแล เลี้ยงดู ดีกว่าเราครับนะครับ โอเคครับ 5 โมงแล้วครับวันนี้ครับอากาศดีครับนะครับท้องฟ้าแจ่มใสครับ อากาศรอบๆบริเวณครับ แต่วันลูกค้าก็ไม่เยอะครับนะครับเอาเงินไม่เอาลูกค้าครับนะครับ ถ้าลูกค้าก็คือจ้างเดินค่าขวัญครับไม่ไหวครับ โอเคครับสวัสดีครับ Changhai Channel ครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.